สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoTae Channel วันนี้ก็อยู่ในเกม Real Yulgang Classic นะครับผม วันนี้นะครับเราก็จะพามาหาวิธีหาพวกอาวุธ พวกชุด พวกคลาส D SR อะไรเงี้ยครับ ว่าหาจากไหนบ้างเนาะมีวิธีไหนบ้างนะครับ เพราะว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะ หาพวกชุด พวกอาวุธยากอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่า ไม่มี drop จาก monster นะครับผมต้องเป็นการสุ่มกล่องหรือว่าซื้อจากในร้านค้าเท่านั้นนะครับผม
ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน ผมก็ขอฝากร้านเติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัย 100% ฝากร้าน เจ้น้ำการค้าไว้ด้วยนะครับผม รับเติมเกมมือถือ บริการกลาง ID บริการดีปลอดภัยราคาถูก รับโอนทุกช่องทางนะครับผม สามารถติดต่อได้ที่ @line topupcenter หรือว่า บ้านฟ้าก็เจ้น้ำการค้านะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกม สามก๊กแฟนตาซี นะครับผมหรือว่าจะเป็นเกม Ragnarok Twilight นะครับผมหรือว่าจะเป็นเกม Real Yulgang Classic นะครับผมมีให้เลือกมากมายนะครับผมสามารถทักสอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมขอฝากไปด้วยร้านเจ๊น้ำการค้าสะดวกปลอดภัย 100% คลิกลิงก์ข้างใต้ได้เลย
วิธีแรกนะครับผมก็คือวิธีการ สุ่มการรีตัวนั่นแหละเหมือนคลิปที่ผมลงไปก่อนหน้านี้เนาะก็คือการรีตัวหานะครับผม เนี่ยหาจากกล่องพวกนี้นะครับสุ่มจากกล่องพวกนี้ก็จะมีโอกาสได้อาวุธพวกชุด S-SR ด้วยนะครับ2กล่องนี้นะครับผม วิธีต่อไปนะครับผมก็คือ ได้จากกิจกรรมตัวนี้นะครับผมมา กิจกรรมรวบรวมนะครับผมก็คือการเอา เหรียญตัวนี้ครับได้จากกิจกรรมรวบรวมตัวนี้ YG Classic เนี่ยนะครับ มาแลกนะครับในร้านค้าตรงนี้เลยนะครับผมถ้าเราแลกมาแล้วนะอันนี้ผมก็แลก ไปแล้วส่วนหนึ่งแต่ว่ายังไม่ครบนะครับถ้าเราแลกมาแล้วปุ๊บเนี่ยให้เข้ามาที่ร้านค้า นะครับผมตรงนี้แล้วก็ให้เลื่อนมาที่ร้านค้ากิจกรรมตรงนี้เห็นไหม ก็จะ มีหลากหลายเลยให้เราเลือกนะครับผมอันนี้ส่วนตัวนี้ผมแลกไปแล้วนะครับเป็นพวกชุดระดับ SSR นะครับผมอันนี้แลกไปแล้วผมได้ชุดระดับ S มานะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ดวงเนาะว่าจะได้ SR ไหมเพราะว่ามันต้องไปสุ่มอีกทีนึงนะครับผม แล้วก็จะมีพวก กล่องสุ่มอาวุธระดับ B นะครับผมสุ่มอาวุธระดับ B ใช้ 20 เหรียญในการซื้อแล้วก็สามารถซื้อได้3 ครั้งนะครับผมเท่านั้น แล้วก็จะเป็นพวกกล่องสุ่มปลอกแขนระดับ B ขึ้นไป ใช้ 20 เหรียญนะครับผมแล้วก็จะเป็นกล่องสุ่มประดับระดับ C ถึง A นะครับผมใช้ 20 เหรียญเหมือนกันนะครับผมแล้วก็จะมีพวก สุ่มยุทธภัณฑ์ระดับ D ถึง S ใช้ 20 เหรียญสุ่มได้ 3 ครั้งเหมือนกันเนาะแต่ละกล่องนะครับผมแล้วก็ จะมีสุ่มรองเท้าระดับ B นะครับผม3 ครั้งเหมือนกัน 20 เหรียญนะครับผมแล้วก็จะเป็นพวกเกราะ ระดับ B ขึ้นไปนะครับผมนี่ เราก็มาแลกพวกนี้ให้หมดเลยนะครับผม เผื่อได้แบบของตรงคลาสเนาะสุ่มระดับ B ขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ประดับเป็น C ถึง A แล้วก็จะมีสุ่มยุทธภัณฑ์ระดับ D ถึง S นะครับผมกล่องนี้ก็จะ น่าจะก่ำสุดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> โอเคแล้วก็มีพวกอื่นๆด้วยนะครับผมคิดว่า ก่อนจะหมดกิจกรรมเนี่ยคิดว่าทุกคนน่าจะแลกได้น่าจะหมดมั้งนะครับผม ต้องไปดูด้วยว่าพอไหมแล้วก็อีกวิธีนึงนะครับผม เป็นแต้มมิตรภาพแล้วกันนะครับผม เป็นแต้มมิตรภาพแล้วกัน เราสามารถสุ่มได้จากกล่องนี้ด้วยนะครับผมนี่แต่ว่าใช้หัวใจ300นะครับผม หัวใจตรงนี้หาได้จากไหนนะครับผมหาได้จาก เพื่อนนะครับผม นี่เลยเพื่อนตรงนี้นะครับผมเนี่ยการส่งหัวใจให้กันเนี่ยนะครับการรับการส่งเนี่ยนะครับผมมีคนส่งให้ผมใช่ไหม เนี่ยเราก็รับปุ๊บเห็นไหมขึ้นมาละ256อะไรประมาณนี้ครับ ก็ เรามาเคลียร์เพื่อนด้วยเพื่อนคนไหนที่ไม่ออนนานๆ1วันอะไรพวกนี้เราก็มาเคลียร์ด้วยเพราะว่า แต้มตรงนี้สำคัญเนาะเพราะว่าเราสามารถเอาไปสุ่มได้นะครับผมเอาไปสุ่มของได้อีกทีนึงเหมือนกันนะครับผม ก็มาเคลียร์เพื่อนด้วยนะครับผมสำคัญนะสำหรับสายฟรีเหมือนผมเนี่ยสำคัญมากนะครับผมเพราะว่ามีสุ่มกล่องนี้300ก็สามารถสุ่ม ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะสุ่มพวกชุดพวกอาวุธด้วยรวมกันหมดเลยนะครับผมก็ประมาณนี้ถ้าผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะจำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมว่ากล่องตัวนี้มันสุ่มอะไรบ้างแต่ว่ารู้สึกรอบที่แล้วผมน่าจะได้อาวุธหรือชุดนี่แหละระดับ B นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดเนาะก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็อีกวิธีนึงนะครับผมเป็นการล่าบอสละนะครับผมอันนี้จะ ค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับผมการล่าบอสก็คือ การล่าบอส ตาม map ต่างๆนะครับผมตามที่บอสอยู่แล้วก็ตามเวลาที่บอสเกิดตามนี้เลยนะครับผม ตี 2 6 โมง 10 โมง บ่าย 2 6 โมงเย็นแล้วก็4 ทุ่มประมาณนี้นะครับผม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมสำคัญเลยก็คือ เราต้องทำ damage บอสให้ติด 1-5 เท่านั้นนะครับเราถึงมีโอกาสได้กล่องบอสตัวนี้นะครับผมแล้วก็กล่องบอสตัวนี้มันจะสุ่มอีกทีนึงว่าเราจะได้อะไรนะครับผมเพราะว่าสุ่มในสุ่มเลย เราจะได้เป็นกล่องสุ่มยุทธภัณฑ์ระดับ S ถึง SR เลยไหมหรือว่าจะได้เป็นพวก เขาเรียกว่าอะไรอะคัมภีร์ที่เอาไปทำคัมภีร์ skill สุดยอดอะไรประมาณนี้ครับ มันจะสุ่มอีกทีนึงค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันตัวนี้นะครับผม ก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับวิธีหาพวกชุดพวกอาวุธต่างๆในเกมนี้เนาะ ไม่น่าจะตกหล่นตรงไหนนะครับผมก็น่าจะประมาณนี้ ถ้าผมตกหล่นตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ เข้ามาพูดคุยหรือว่าแลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมเพราะว่าผมเองก็เป็นมือใหม่นะสำหรับเกม Real Yulgang Classic เนี่ยเพิ่งเคยเล่นเลยครั้งแรกนะครับผม ถ้าตกหล่นตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมใต้คลิปเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ท้ายคลิปนี้ถ้าผมพูดหรือให้ข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ